พี่น้อง ห้วยน้ำธรรมชาติค่ะ นะ ห้วยน้ำธรรมชาติ ไปเยอะก่อนสิพาไป หารุ่น เพื่อโชคดีอาจจะเจอกระเทียมป่าหรือว่า เจอผักหยังกับบรูเนาะพี่น้อง นะคะ พี่ก่อนพามาป่าค่ะสวยอีหลี น่าเดินนะคะ พี่น้อง โขดเขาต้นไม้เนาะ
มันก็อยากเอาเพิ่นกินมัน
พี่น้องน้ำอยู่นั่นกบเด้อค่ะเห็นบ่เห็นบ่กบค่ะพุ่นไปแล้วไปแล้วพี่น้อง พี่น้องน้องนี่กบหลายหลายแหม แต่ว่า เป็ดคือบ่กินกบล่ะพี่น้อง นั่นเป็ดก็มี <laughs> มันบ่กินกบเด้มันอยู่ไผอยู่มันพุ่นกบเน่าๆอยู่พี่น้อง กบเขียดหลายอีหลีน้องนี่แม่ป้าดมาเลยมองได้น้ำติงๆเน่าๆแมนแมนบ่ได้ขนาดแม่นกบบ่ได้ขนาดนั่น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 เห็นว่าเห็นมันไปแล้วพี่น้อง พุ่น อุ้ย หลายอีหลีอ่ะ แม่มัน มาสอนกบเบมกเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นนุ่มเนียมนุ่มน้ำอยู่ กบร้อยไหมพี่น้องกบกบ
บอกเขาเจ้ามาสอนหมก
อุ้ยพี่น้อง กบพันนี่แม่ พวกเจ้าก็เห็นบ่ค่ะมันอยู่น้ำกันไหมค่ะเห็นไหม กบค่ะกบกบ กบหลายหลายพี่น้อง
มันผสมพันธุ์กันอยู่
ผู้ใดกล้ากินยกมือขึ้น อุ้ยหลายคักเด้อค่ะในบงนี้เด้อหลาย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  โอ้น่ะ ปะนี่ มึง นะพี่น้องเดี๋ยวมึงจะก่อนจะพาไปหาเบิ้ง กูต่อไป เดี๋ยวซุ่มของก่อนมันสิไล่ มัน
มาเบิ่งคู่นี้นำ
พี่น้องคอยสุภาพไปจอบไปเบิ้งคู่ต่อไปมันสิตัวเป็นสีใด โอ้ยตกน้ำซะน้อยเยอะกว่านี้เนาะ เยอะกว่านี้ฟังหวยได้อค่ะนี่ อุ้ย ตัวสีใดล่ะ มึงครับพี่น้องหาเบิ้งตัวกบ อุ้ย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 
เป็นบ่อยู่ก่อน
อุ้ย ก่อนั่นมืดจุมืดพะโลมันคือเป็นหมุนลี่แท้ล่ะ โอ้ยคุณน่ะค่ะมันอยู่ก่อหญ้าพุ่นพี่น้อง เนาะมันดำโพดพี่น้องมองหายากเนาะพี่น้องบ่เห็นดอกแต่ฉันกาเบิ่งยากอยู่ มีมัน น้องนี่ทั้งน้องมีแตะกบ มันห้องพร้อมเด้พี่น้องออบออบออบอยู่พุ่น เนาะ นะพี่น้อง มันเป็นอันหนองน้ำอยู่กลางป่าเด้ค่ะสัมพ่อมันหลาย หนองน้ำอยู่กลางป่าเนาะค่ะกลางหุบเขาพี่น้อง สัมพ่อ อันกบมันหลายล่ะจ้ะ ไปไปพี่น้องไปต่อไปต่อนี่ พี่น้อง พี่ก่อนพาพี่น้องมาปีนภูค่ะเห็นปะค่ะ หญ้าสีสวยเนาะค่ะเนาะ เอาไปแล้วนี่ไปแล้ว พี่น้องหญ้าสีสวยสวยพี่น้องมาไปเล่นเฮียน้อยแม่ เอาไปเล่นเฮียน้อยเด้อค่ะนี่ ก็เจ้าเอาไปแต่งอันต้นคริสต์มาสตัวขาหญ้าขาวๆจังสิพี่น้อง เนาะแต่งต้นคริสต์มาสสวยเด้อค่ะ เอาเป็นหญ้าตกแต่งเนาะค่ะเนาะมันจะมีหญ้าขาวหญ้าเขียวแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะภูเขาสลับซับซ้อนยี่ก่อนมามื้อนี้มาเด้อไผมักมวน มาย่างน้ำยี่ก่อนเด้อค่ะย่างป้าสนุกสนานค่ะ นี่พี่น้อง โอ้ยอากาศลมรื่นพี่น้องเขาบอกว่าตอนนี้ดีมากค่ะสดชื่นสดชื่นพี่น้องเอ้ย เนาะ มีนกมาร้องเพลงให้ฟังพร้อมเด้ หันเจ้าได้ยินบ่นกมาร้องเพลงพี่น้อง ย่างมาหาเล่นโคกพี่น้อง นี่อีกตัวนึงค่ะพี่น้อง นี่นะคะเดี๋ยวก่อนดึงมาให้เบิ่งเด้อ พี่น้องหญ้ากินได้นะคะ นี่ค่ะ ใบมันคล้ายกับใบผักบุ้งค่ะหญ้ากินได้นะคะ รสชาติมันจะคือไอ้ผักกาดพี่น้องผักกาดหินน่ะที่มีเฟียนๆนิดนึงนะคะ เอาไปลวกหรือเอาไปอ้อมนะคะแต่พี่น้องกับเบิ้งถาดของเจ้าของนะคะอย่ากินหลายเด้อค่ะเพราะว่าความเฟือนนะคะมันจะมีเฟือนนิดๆนะคะให้กินนิดหน่อยเด้อแต่ว่ากินได้ค่ะแซ่บค่ะตัวนี้ก็ได้พี่น้องวันนี้ ยายก่อนมาเก็บผักปรุงนะค่ะเด้อ ผักอันนี้น่ะ นะคะอยู่ข้างบ้านยายก่อนเองค่ะไม่ได้เก็บไก่เด้อค่ะเด้อติดทางจักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะว่าผักมันอยู่สูงค่ะ อันลวกแซ่บแซ่บพี่น้องยายก่อนติดใจนะคะสำหรับคนธาตุเบาอย่ากินหลายเด้อค่ะ ธาตุหนักก็ให้กินนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังธาตุตัวเองนะคะทุกคนแต่ว่าผักนี่บ่มีพิษนะคะกินได้ค่ะกินได้นะคะ โอเคนะคะเข้าใจกันเนาะ นี่พี่น้อง ผักอันนี้นะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอยด้วยค่ะเด้อนี่แซ่บอีหลีนี่ค่ะ นะคะ นั่นนะคะเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นมากกำลังงามๆน่ากินเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆอร่อยจ้า นี่ค่ะ จำกันได้ไหมเอ่ย เนี่ยตัวนี้ก็อร่อยเพื่อนๆ กินได้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่กินได้ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเอ้ย นะคะเจ๊กรเคยลงเอาไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ อร่อยเด้อค่ะ ซุ่มค่ายก็กินได้นะคะซุ่มคล้ายๆก็กินได้ซุ่มบ่ค่ายก็กินได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็อร่อยนะคะ ค่ะพี่น้องหญ้าแหบหมูเด้อค่ะนี่เด้อ นี่ค่ะ หญ้าแหบหมูกินได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อร่อยนะคะ นี่ นะดอกไม้สวยสวยพี่น้อง เห็นไหมคะ หญ้าแหบหมูกินได้พี่น้องเก็บเอาเลยเด้อค่ะนี่แซ่บอยู่จ้า นี่ค่ะพี่น้อง สวยและกินได้เด้อค่ะเด้อ สวยและกินได้เด้อค่ะนี่ กินได้ด้วยนะคะ สวยด้วยหญ้าแหบหมูเด้อค่ะหญ้าแหบหมูยายกร เอาไปลองแล้วค่ะแซ่บจ้าหวาน นะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยทีเดียวเชียว หญ้าหางมาพี่น้อง ปาดพี่น้องสมงามคักแต่ค่ะ มึงนะ มีแต่ขาใหญ่ๆไหมจ้า ปาด นี่ก่อนสะอ่อนได้บัดนี้ มึงดูพี่น้อง งามๆอ่อนๆอยู่ได้อค่ะนี่ หญ้าหางมามื้อนี้งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะ งามงามป้ายหญ้าหางมาค่ะอยู่กลางถนนนี่